ตอนนี้เป็นการ
ว่าเดิน
มีแฟนคลับด้วยครับ
เดินเดิน วิ่ง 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 เดิน เดิน นิ่ง
ผมจับได้วันนี้
นิ่งแล้ว
นี่เหงื่อใช่ไหมนะ
นี่มันเล็งผมอยู่แล้วนี่
นิ่งแล้วนิ่งแล้วถ้านิ่งแล้วห้ามจับ จับไม่ได้จับเคย นิ่ง
เหงื่อชุ่มเลย
มันเต็มเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
โคตรดีมากเลย
ดีกว่าเมื่อวานนะ
ดีฟ้าครับวันนี้ขี่ร่นได้โชว์ได้เอ็กได้เต็มที่
นิ่มแล้วนิ่มแล้วเริ่มนิ่มแล้ว
เหงื่ออาบ
ครับเดี๋ยวจะมีมือส่องช่วยอีก เดี๋ยวเจอท่านอาจารย์ใหญ่
กิ้งไม่กิ้งก็อาจารย์ใหญ่
เอง เดี๋ยวดูฝีมืออาจารย์ใหญ่เตรียมทายให้ดีแต่ เจอแน่นอนช็อตเด็ด
นี่เข้าไปแปลงร่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
เข้าไปแปลงร่างอยู่เดี๋ยวจะออกมาเป็นเดอะไฟแมน
มาแล้วครับ ลาลามาแล้วครับ
โอ้ยเราจนโอ้ยเราจะไม่ไปแล้ว เอาเลยไม่มีร้อง
<laughs> เดา
มานี่เดี๋ยวจะสอนวิชาให้อยู่
เมื่อกี้จะตอกเลยตอกสองข้างเหมือนกันใช่ไหม
เดิน ต่อข้าง
แล้วก็
เดิน
เวลาเลี้ยว
หยุด มาเลยเอามาเลยโอ้โหครบชุด